วันนี้นะครับวันนี้เรามาดูรถคันนี้กันหน่อยนึง นะครับเป็นรถที่มาติดตั้งแอร์ไฟฟ้า DC ไปประมาณเกือบเกือบสองปี นะครับจนผมจำไม่ได้ว่าคอมอยู่ตรงไหนนะครับคันนี้นะครับเป็นการติดตั้งคอมแอร์ แยกต่างหากนะครับก็คือสร้างมาหนึ่งชุดแต่ไม่ติดเหมือนคันอื่นทั่วๆไปนะครับติดคอมแอร์เอาไว้หลังคันชนหน้า นะครับพร้อมกับแผงคอยล์ร้อนก็เช่นเดียวกันนะครับติดในตำแหน่งที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับที่เห็นนะครับก็คือเป็นแผงคอยล์ร้อนอยู่ หลังคันชนหน้าพร้อมกับคอมแอร์ นะครับ ค่อนข้างที่จะดูอาจจะดูแปลกๆสักนิดนึงนะครับในช่วงนั้นก็ เรามีแบบไหนเราก็ติดแบบนั้นนะครับพยายามสร้างสรรค์ในเรื่องของการติดแอร์ไฟฟ้านะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับรถคันนี้ ได้เดินทางมานะครับโทรมาล่วงหน้าก่อนหลายวันนะครับต้องการที่จะติดตั้งในเรื่องของเครื่องปั่นไฟ นะครับก็คือเครื่องปั่นไฟเป็นเครื่องปั่นไฟ DC นะครับ สามพัน วัตต์นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเจ้าของรถบอกว่าเดิมนะครับเดิมที่ติดตั้งไปนะครับก็สามารถที่จะนอนได้ยาวนานอยู่แล้วนะครับแต่บางครั้งต้องไปรอขึ้นลงสินค้าในเป็นเวลาหลายๆวันนะครับก็เป็นห่วงในเรื่องของการสตาร์ทรถนะครับก็เลยมาตัดสินใจมาติดตั้งเครื่องปั่นไฟนะครับเป็นเครื่องปั่นไฟ DC สามพัน วัตต์นะครับก็ เอาเพื่อจะเอามา ทดแทนในเรื่องของการที่เราต้องจอดนอนนะครับเป็นเวลานานๆนะครับหลายๆวันนะครับเพื่อ ขึ้นลงสินค้าถือว่าเป็น อุปกรณ์นะครับเสริมอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ทำงานได้อย่างได้ผลดีนะครับและก็ทนทานมากๆนะครับจากที่ผมได้จำหน่ายมาเป็นเวลาหลายปีนะครับ สี่ถึงห้า ปีนะครับในเรื่องของการจำหน่ายเครื่องปั่นไฟแบบนี้และก็ติดตั้งแอร์นะครับก็ติดตั้งแอร์มาประมาณห้าปีเศษนะครับก็ถือว่านะครับเครื่องปั่นไฟชุดนี้นะครับถือว่ามีประสิทธิภาพดีมากๆนะครับเดี๋ยว ผมจะพาไปดูนะครับพร้อมกับอธิบายให้เจ้าของรถฟังในเรื่องของ การทำงานเล็กน้อยนะครับเพื่อความเข้าใจของเพื่อนๆนะครับที่ไม่เคยได้รับชมวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ
เอาวิธีการตั้ง เครื่องให้ตัดการทำงานขณะที่เราใช้งานเนาะเราก็กดคาเข้าไว้ แล้วเราก็ตั้งตั้งตัวเลขที่เราต้องการก็คือยี่สิบสอง ยี่สิบสองจุดห้าตอนนี้เราตั้งอยู่ที่ยี่สิบสองจุดห้า ขณะใช้งานโวลต์ของแบตเตอรี่ลงมาอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า เมื่อไหร่ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทเองนะครับ แล้วก็เร่งเองเบาเอง แล้วก็พอแบตเตอรี่เต็มก็จะดับเอง ในส่วนของวิธีการตั้ง ก็เอาตามความต้องการว่าจะอยู่ที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ตรงไหนก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับเราตั้ง ส่วนในเรื่องของการสตาร์ท เราใช้รีโมทได้ รวมถึงเราใช้สามารถที่จะสตาร์ทด้วยมือได้ โดยการกดขึ้นไปข้างบน เครื่องยนต์ก็สตาร์ท นะ อืม กดไปด้านบนของสวิตช์จะ สามารถที่จะสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยด้วยด้วยการกดได้รวมถึงในการที่เราจะต้องการจะดับ เราก็สามารถที่จะกดในตำแหน่งเดิมได้เพื่อให้เครื่องยนต์ดับ ส่วน สวิตช์มันมีอยู่สามตำแหน่งเนาะถ้าถ้าไว้ตรงกลางก็จะเป็นเรื่องของการใช้ด้วยรีโมทแล้วก็ใช้มือ ใช้ manual นะครับแต่แต่ส่วนที่เราต้องการใช้ให้มันอัตโนมัติ เรากดสวิตช์ลงไปด้านล่าง ทุกอย่างจะทำงานเองอัตโนมัติ เร่งเองเบาเองดับเอง ทุกอย่างจะสตาร์ทเอง พร้อมกับ เมื่อไฟเต็มก็ดับเครื่องยนต์เองโดยอัตโนมัติ
ครับนี่ก็เป็น หลักการทำงานคร่าวๆนะครับคร่าวๆนะครับไม่ได้ละเอียดมากนักนะครับเพราะว่า ในเรื่องของการอธิบายนะครับถ้าอธิบายกันละเอียดก็ยาวๆสำหรับเครื่องปั่นไฟชุดนี้นะครับปัญหาน้อยมากนะครับรวมถึงแอร์ตัวนี้ก็ทำความเย็นได้แบบช่ำๆนะครับไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนะครับแอร์ก็ยังทำงานได้เหมือนเดิมเช็คระดับน้ำยาแล้วก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับแอร์ของรถคันนี้นะครับสนใจเรื่องการติดตั้งแอร์ไฟฟ้าแบบนี้ก็โทรหาได้นะครับขอบคุณครับ